ไม่ได้เล่นสักนานเลยนะ แมปนี้นะผม แมปที่ทำให้ผมชอบเล่น Roblox แล้วก็มีดอันนี้ มีดล่อตีนของเรา ใส่ไงอ่ะ นี่นะผมกำลังงงลืมระบบมันว่ะ เอาอย่างนี้ นี่มันจะมีแสง โคตรเฟี้ยว โคตรเฟี้ยวบอกเลยด่วน โอเคมาเดี๋ยววันนี้เรามาลุยแมป The Survival Killer ในตำนานของเรานะผม อ่าจำได้อยู่การวิ่งอะไรอย่างนี้ นะ ฆาตกรผมเอ่อขอใช้เป็นตัวอะไรดีวะ เฮ้ยผมอยากได้ไอเนี้ยสครีมอะเออเดี๋ยวก่อน เลสครีม ขอเป็นฆาตกรหน่อยซีสตาร์นะครับผม จริงๆผมก็ชอบใช้ไมเคิลนะ กับเจสันผมแจ็คแมน เองผมเองผมเอง โอ้โห ทำได้อย่างนี้ดิ แต่มันเล่นด่านซีเอสโซนที่ผมไม่ถนัดนะ แต่ก็น่าจะได้อยู่แหละ เฮ้ยได้ใช้ฆาตกรตัวนี้ป่ะครีมครีม โอ้ดูท่าเดิน <laughs> ท่านอนเลยนะ เคยดูสครีมไหมครับผม โกดเฟรช ไล่เชือด เดี๋ยวเราไปไล่เชือดคนกันดีกว่า <laughs> มาถึงกูกูก็มาแล้วมาถึงก็เห็นเลยอ่ะมาถึงก็เห็นเลยอ่ะไล่เชือดอ่ะไล่ไล่เชือดอ่ะไล่เชือด อุ้ยมันฟันรัวๆไม่ได้แล้วนะ รู้สึกว่าเกมจะปรับนะผม ปรับอะไรสักอย่างเฮ้ยเดี๋ยวแป๊บนึงนะ ไปยืนอยู่ไกลมัน เรา เราไม่แคมป์นะผมแต่ว่าเราจะหาเหยื่อ ที่คาดว่าน่าจะอยู่แถวนี้ มันไม่มาช่วยเพื่อนมันหน่อยเหรอ อ้าวอยู่กันเต็มเลยอ่ะเอ้ยคนนี้เวลเยอะเอาซะหน่อย นี่ยืนทำอะไร ยืนทำอะไร มีใครมาช่วยไหมอ้าวมีคนมาช่วยนี่ว่าโอ้ยมีคนมาช่วยเอ้ยคนนี้ใกล้เดียงแล้ว นี่โดนไปดิ ไปไหนไปไหนจังหวะนี้แอปไล่ตามอยู่ในท่อนี้เต็มเลยเนี่ยทำอะไรกัน ทำอะไรกันในท่อโอ้โหอยู่เต็ม คนนี้ยังรอดอยู่ยังรอดอยู่แต่เราไล่ครับผม เออล่วงไป ความสนุกนะครับผมเราจะไม่แคมป์ให้มีจังหวะแบบ ชุบ กันว่างนะครับนี่ไงจังหวะชุบอย่างนี้ จังหวะชุบอย่างนี้ไอ้นี่หนีไปไหน แต่มันก็น่าจะเจ็บแล้วแหละ มันโดนได้อีกสองครั้ง อยู่แถวนี้กันเปล่าเห็นแวบๆนะผมสองคน เฮ้ยฟันไม่โดนฟันไม่โดนฟันไม่โดน ปล่อยไปแล้วคนหนึ่ง ไปไหน แกจะช่วยเพื่อนแกเหรอ ไอ้นี่ไอ้นี่ยังไม่เคยโดน ไอ้นี่โดนไปดอกหนึ่งเบาๆก่อน ไปตามเก็บไอ้พวกนี้ที่เหลือ โอเคตาย เจอพอดีเลยครับ เจอพอดีเลยทางตันใช่ไหมล่ะ นี่คืออะไรอ่ะ เห็นเหรียญร่วงเต็ม ออกไปข้างนอกกัน ผมว่า เอาไอ้นี่ไม่มีคนมาช่วยเหรอ อยู่แถวนี้เอ้ยอยู่ในห้องน้ำเปล่าวะ อยู่ในนี้กันหรือเปล่าเนาะ
Surprise, motherfucker.
ว่าแล้วว่าต้องอยู่ในนี้ว่าแล้วว่าต้องอยู่ในนี้ เอ้ดูซิอยู่ไหนกันอีก ห้องน้ำนี้มีไหม พอเดินติดอีกครับผมไม่ชินเส้นทางเท่าไหร่เอามา มามาพอดีเลยจังหวะนี้มาพอดีเลย รู้จักฆาตกรน้อยไปแล้ว ไล่เชือด อ้าวปล่อยให้มันวิ่งปล่อยมันตายได้ก่อน เฮ้ยแต่เวลาก็ใกล้จะหมดแล้วนะ ไม่ได้การแล้ว ต้วง ต้วงไป น่าจะไม่มีใครมาช่วยมัน เปิดมาทางนี้ น่าจะไปรอทักกระทางออกหมดแล้วนะ ดูทรงแล้วนี่มีคนหรือเปล่า เอ๊ะมีคนหรือเปล่าผมว่าข้างบนนี้มีแน่เลย ได้ยินเสียงเปิดประตู เวลาใกล้จะหมดแล้วผมก็ผม รู้สึกว่าจะอ่อนซ้อมไปหน่อยนะช่วงนี้ ฆ่าใครไม่ค่อยได้เลยอ่ะ มีสองคนนะที่จะเดิน คนนั้นน่าจะรอดนะผมปล่อยครับ โอเครอดกันหลายคนเลยนะเนี่ย ดูยังไงอะว่ารอดกันกี่คน มาเดี๋ยวต่อไปเราเป็นคนแอบมั่งเดี๋ยว ฆาตกรตัวนี้มันไม่ค่อยจี๊ดเลยว่ะทุกคน ไม่ค่อยแบบ ต้องเป็ดลำโพงไม่ก็ตัวตลกนะครับผม จี๊ดดี ผมไม่ได้เป็นหรอกนะผม แต่เราจะได้แอบ อืมฆาตกรดูตึงเนี่ย โอ้โหดาบเห็นดาบก็รู้ดูดูดาบก็รู้แล้วว่าไม่ธรรมดา โอเค โอเคเพื่อน มีของอะไรให้เก็บดีๆบ้างไหม เราอุ้ยมันใช้ดาบแบบส่วนใหญ่ใช้ดาบ มีแสงกันหมดเลยนะล่อตีนดิ เดี๋ยว เดี๋ยวเราตามไปนี่ไปดีกว่าไอ้นี่น่าจะ ฆาตกรมันจะเกิดตรงไหนวะจำไม่ได้เหมือนกันนะ แต่ผมชอบขึ้นไปดูข้างบนอะ ผมรู้สึกว่าฆาตกรเกิดแถวเราแล้ว เอื้อ เพื่อนล้มนะผมเดี๋ยวเราไปช่วยไม่ต้องห่วง เราเป็นนักช่วยเหลืออยู่แล้ว ต้องหาจังหวะหน่อย จังหวะแรกๆยังไม่ต้องช่วยอะไรมาก เดินหลบๆนิดนึงนะผม ฆาตกรมันซุ่มอยู่โอเคฆาตกรอยู่ตรงนู้น ช่วยได้ยาวๆอะไรอย่างนี้ ช่วยเราก็ต้องหนีด้วยนะ โอเคตรงนั้นมีการล้ม โดนฟันกันเกิดขึ้น ต้องขึ้นที่สูงดูสักหน่อย ลงไปได้เปล่าโอเคฆาตกรอยู่ไกลครับผมลงไปช่วยได้ โอเคค่อยๆไปเช็คดีๆครับผม เราจะไม่พลาด มันไล่แบบ ถ้าวิ่งมันแบบ หลอนจัด มานี่วิ่งมานี่วิ่งมานี่วิ่งมานี่ ไปละ เจอกัน เฮ้ยใครแอบอยู่ตรงนั้นวะน่ะ ใช่เปล่าใช่คนปะ โอ้โหยื้อทำอะไรเพื่อน เนียนเลยนะทำอะไร ช่วยกันดิ โอ้โห โอเคสองคน ขึ้นไปด้านบนดีกว่า เราขึ้นไปด้านบนก่อนนะผมเฮ้ยคนนี้คนนี้ใกล้เลือดใกล้หมดแล้ว โอ้โห แต่ฆาตกรเฝ้าวะ ฆาตกรมันเฝ้าอ่ะทุกคน โอ้โห โดนไปแล้วหนึ่งดอก เดินกระเพกเลยผม ฆาตกรเฝ้าเปล่าวะ ก็ถือว่าเฝ้าอยู่นะ หาจังหวะก่อน แคมป์อยู่นะผม ต้องรอมันไปอ่ะ มันยังแคมป์อยู่เลยอ่ะ หาจังหวะไม่ได้เลยอะเพื่อน เพื่อนอย่าเดินหนีไกลดิเพื่อนเฮ้ย เดี๋ยวฆาตกรไว้นะผม เราเลือดเราจะได้ไม่ลด เออเลือดเราลด ผมก็หวังว่าหวังว่าจะมีคนมาช่วยผมแถวนี้ ฆาตกรนี่เล่นเป็นนะเนี่ย ใครก็ได้ ผมจะตายแล้ว ไม่มีใครมาช่วยจริงๆเลยเหรอเออ ตุยอีกแล้ว ไปดูดิดูก่อนดิ โอ้โหมีคนแอบอ่ะทุกคนไม่มีใครมาช่วยเลยมีคนแคมป์กันว่ะ คนนี้น่าจะไม่รอดนะ ฆาตกรมาแล้ว อืมจังหวะนี้น่าจะหนีไม่ทันทันไหมเนี่ยทันเนี่ยไม่น่าทันนะ เอื้อโอ้โหตายพอดี คนนี้บั๊กครับผมติดบั๊กอยู่ฆาตกรกำลังวิ่งไล่อะมาแล้ว มาแล้ว ฆาตกรออกมาแล้วจ้า ฆาตกร มาได้เยอะเหมือนกันนะ มาอีกตาหนึ่งแล้วกัน ไม่ได้เป็นวะ ดูดีหน้าตานะฆาตกรหน้าตาเป็นอย่างไรโอ้ย ไอตัวจี๊ด หัวเราะโคตรอร่อยอ่ะ <laughs> หัวเราะอร่อยเกิน มา หวัดดีเพื่อนทำไมตามเมื่อกี้นายไม่ช่วยเราอะ แต่ตอนนี้เราก็จะช่วยนายเหมือนเดิม คนนี้ว่าไงคนตัวเล็ก ผมเก็บแบบอะไรที่แบบเก็บได้ไปก่อนแล้วกันครับมันไม่ค่อยมีของแบบมีค่าเท่าไหร่นะ อะไรอะหลอดไฟเน่าๆหายแล้ว เฮ้ย ขวาซ้ายขวามันมาทางขวาหรือทางซ้าย มันมาทางไหนวะ ผมไปช่วยเพื่อนก่อน ฆาตกรมันเฝ้าเปล่าวะทำไมเพื่อนเลือดไม่ลดเลยอะ นั่นไงฆาตกรเฝ้านะผม มันถ้ามันขึ้นมา no camping แปลว่าฆาตกรเฝ้านะ ผ่านไหมวะ โอ้จังหวะนี้โอ้โหเราโดนฆ่ากันสองคนเอ้ยตก โอ้ไม่ได้ตั้งใจจะลงมาข้างล่าง ขึ้นยากครับผมจำทางไม่ได้ ผมจำทางไม่ได้ ไปช่วยนะเพื่อนมันขึ้นยังไงอะขึ้นทางนี้น่าจะขึ้นได้นะ ขึ้นยังไงครับเพื่อนขึ้นไม่ได้ เราลงมาข้างล่างแล้วเราก็ขึ้นข้างบนไม่ได้ ตอนนี้เราเดินลนแล้วโอ้ได้แล้วเราเจอแล้ว มาแล้วเพื่อนมาช่วยแล้วไปแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวไปช่วยคนนั้นก่อน คนคนนั้นอยู่ทางไหนขึ้นทางไหนขึ้นทางนี้โอเค ขึ้นได้ไหม ขึ้นได้แหละ เพื่อนอย่าดีไปไกลดิ ไปแล้วตัวใครตัวมันช่วยเสร็จแล้วก็ตัวใครตัวมันแค่นั้นแหละ ช่วยเสร็จแล้วตัวใครตัวมันแค่นั้นแหละ ปึ๊บมุมเทพ มีใครเห็นแน่นอน ตอนนี้ยังไม่มีใครโดนฟันล่วง ถ้าไม่มีใคร ล้มเราก็แอบก่อนดีกว่านะครับผม แอบดีกว่า แต่ตรงนี้เนียนเนี่ย ไม่มีใครเห็นถ้าดาบเราไม่แบบปุ๊บ แต่ดาบเราค่อนข้างจะส่องแสง มีแค่เนียนอยู่เนียนอยู่เนียนจัดเลยบอกเลยตรงนี้ ช่วยปะ จังหวะก่อนนะ ขอหาจังหวะก่อนนะเพื่อน หลบก่อนรู้สึก เฮ้ยหลบในนี้นานไม่ได้ใช่ไหม ไม่รู้มันน่าจะแก้แล้วเอ้ามาทำอะไรตรงนี้ คนเดิมเลย ไปช่วยก่อน อยู่ข้างบนแน่นอน แต่ก่อนเฝ้านะเนี่ย หาจังหวะก่อนนะผม ดูฆาตกรมันนอนเฝ้าเลยอะเพื่อนอยู่ทางนี้ ทางนี้มึงจะวิ่งไปไหนลูก ฆาตกรไล่ตามผม เพื่อ ผมอยู่ตรงกลางนะน่าจะแบบ จุกได้ รอแค่เพื่อนมาช่วยอ่ะ บอกนะว่าไม่มีใครมาช่วยเหลือผมเลย อะไรกันน่ะ ไม่มีใครมาช่วยผมจริงๆอ่ะ ผมไปช่วยทุกคนต้องมากมาย ผมช่วยผู้คนต้องมากมายเอ้ยนี่ไง เพื่อนเพื่อนกลับมาก่อนเพื่อน เพื่อนกลับมาเออ เราเราต้องแยกกันครับผม ให้มันมีจังหวะ มีประตูเปิดแล้วใครก็ได้มาช่วยหน่อย เพื่อนประตูเปิดแล้วเพื่อนดีมากเพื่อนไปด้วยกันเราต้องไปด้วยกันเพื่อนมึง <laughs> ไอเวนมึงไปไหนมึงมารับกูก่อน เฮ้ย มารับกูก่อน มันวิ่งหนีเฉยเลยอะทุกคนเฮ้ย เมื่อกี้มันจะช่วยได้อยู่แล้วเราจะได้ไปพร้อมกันโอ้โหแล้วมันโอ้โหเห็นแก่ตัวเกินเออมาช่วยหน่อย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 ไป ตามมา ตามมา เอื้อ โทษนะเพื่อนแต่เมื่อกี้จังหวะเมื่อกี้มันน่าจะช่วยผมวะ มันเดิน มันเดินไปเฉยเลยครับผมมาก็สำหรับวันนี้ก็เล่นไปก็เออ พอแค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับผมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมก็ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับผมเพื่อจะได้ให้ผมมาเล่นต่อนะครับก็ สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนนะผมไปละเจอกัน